หอมขนาดครับพี่น้องโหก็ครับมันคืออย่างครับ นี่นะครับกินได้นะครับ มันก็คือนี่นะครับ มันนัดนะครับมันนัดหรือว่าสับปะรดนะครับ หน้าตามันก็โอ้โห ดูนะครับ น่ารักก็ครับ ถามคนขายว่ามันเป็นพันธุ์อะไรอย่าง เปิ่นก็บอกว่าพันธุ์น้ำผึ้ง สายน้ำผึ้งกะบ่ใจน้ำผึ้งบ่ไหวอ๋อน้ำผึ้งกับน้ำผึ้งเนี่ยครับที่แท้มันก็คือพันธุ์น้ำผึ้งเนี่ยนะครับเป็นว่าจะอันนะครับ กะหันกระสะดุดตาเลยนะครับดูนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ทุกลูกเลยนะครับ หันแล้วก็ลองเอามาให้ท่านผู้ชมดูนะครับวันนี้เราก็จะมาลิ้มลองดูว่ารสชาติมันจะเป็นจะได้นะครับแต่มันมีกลิ่นหอมมากนะครับ มันนัดหรือสับปะรดพันธุ์นี่นะครับ เดี๋ยวเรา มาเริ่ม พาดูกันเลยนะครับมาพามาชิมดูนะครับ ว่ารสชาติมันจะเพิ่งแตกก่อน ครับ เราจะปอกกันนะครับ พอเนาะว่ามันจะอร่อยก่อนมันจะแซ่บก่อน มันจะเป็นน้ำผึ้งแตกก่อนจากคนขายเป็นหวานครับ กำลังหันเนี่ยครับสับปะรดอยู่ <laughs> มันมีหัวแล้วก็มี ขึ้นมาหลายๆต้นแบบนี้นะครับ มันบกขางเจี้ยสักน้อยนะครับ ตั้งบ้านเขาห้องบกขางเจี้ยนะครับหรือว่าบกขางพันนะครับ หัวมันเนี่ยเราก็สามารถเอาไปปลูกได้นะครับ รู้สึกว่า เปลือกมันจะมีความบางนะครับพันธุ์นี่นะครับ ก็ลองไปเสิร์ชถามอาจารย์กูพ่อนะครับอาจารย์กูเปิดกระบอกกับพันธุ์นางแลนะครับ โอ้โหในแลมันจะมีผ่องก่อนเนาะมันจะมีแต่นางแล ขอเนาะ จะแลแต่แลเล่น พอมันแซ่บบ่แซ่บ ราคาขาดตัวไปก็20 บาทนะครับซื้อไหมข้าเจ้า20 บาทหรือ20นะครับ พอไม่สมกับราคาขาดตัวเป็นก็1ใบเขียวนะครับ <laughs> 1ใบเขียว <laughs> ก็ยังแค้นหน่อย นี่นะครับมันจะเป็นเช่นนี้นะครับ เราลองมาพาชิมดูกันเลยนะครับ ชิมดูครับ สมราคาครับ น้ำผึ้งหวาน หอม อร่อยครับ ถือว่าผ่านครับ มันก็คงจะเก็บเอาไปทำพันธุ์นะครับ มันแปลกดีนะครับ ดูว่ามันบ่ได้เป็นแบบหัวนี่หัวเดียวนะ ที่เขาขายก็เป็นแบบเนี้ย ทุกหัว ถ้าเวลาเราจะปลูก เราก็แหกออกมานะครับ เราก็จะเอามีดกรีดส่วนนี้นะครับ แยกเอาหัวออกมาก็เอาไปชำก่อนนะครับ แล้วก็มันเริ่มออกติดออกรากขึ้นมา แล้วก็เอาไปลงดินได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มบ้านนอกในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เลี้ยงมากครับ เอียดเตี้ยครับ